สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MarkBreaker เกมเมอร์กับเกม Seven Knights 2 นะครับ ในช่วงของการพรีวิวตัวละครอัปเดตใหม่วันนี้ครับ ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับแทโอ ตัวละครที่มีคนคอมเมนต์ขอเข้ามาเยอะที่สุดว่าอยากจะดูพรีวิวตัวละครตัวนี้ซะเหลือเกินนะครับ นอกจากนี้นะครับแทโอเนี่ยยังถือเป็นหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าเข้ามาในช่วงของการฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีของ Seven Knights 2 ในเซิร์ฟเกาหลี แต่ในเซิร์ฟ Global เนี่ยก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเข้ามาในช่วงของการฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีด้วยหรือไม่ แต่ช่างมันเถอะครับ เพราะวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงในส่วนของความสามารถของแทโอกัน ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้นเรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
สนับสนุนคลิปวิดีโอนี้โดยร้านจูบิโกช็อปรับเติมทุกแพ็คในเกม Seven Knights 2 ในราคาที่ถูกกว่าเติมเอง สะดวก รวดเร็ว และปลอดภัยหายห่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือใช้บริการได้ทั้ง สอง ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage จูบิโกช็อป หรือว่า Official Line at at จูบิโก นะครับ
สำหรับแทโอนั้นเป็นตัวละครในระดับกรอบแดงบวกประเภทสมดุลครับ โดดเด่นตรงที่มีความสามารถในเรื่องของการปั่นป่วนศัตรูอีกทั้งนะครับในการเอาไปใช้งานใน arena เนี่ยก็เรียกได้ว่าโดดเด่นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวละครับเอาละฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับแทโอให้มากยิ่งขึ้นโดยการมาดูในส่วนของ Ultimate Skill กันก่อนเลยดีกว่าครับ โดยหลังจากที่เราทำการกดใช้งาน Ultimate Skill นี้แล้วนะครับ แทโอเนี่ยก็จะเข้าสู่สถานะไร้พ่าย และทำการอัญเชิญโดมสนามพลังที่เมื่อศัตรูอยู่ภายในโดมนั้นนะครับ ก็จะถูกลดพลังป้องกัน ถูกลดความเร็วในการโจมตี รวมไปถึงถูกลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลงในช่วงระยะเวลานานถึง สิบ วินาทีด้วยกันครับ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถที่จะใช้ Ultimate Skill นี้นะครับในการขัดขวางบอสโอโรจิได้ครับ โดยหากเราทำการกดใช้งานแล้วแทโอเนี่ยก็จะทำการสร้างความเสียหายให้กับโอโรจิครับ อีกทั้งเนี่ยก็ยังจะทำให้โอโรจิเนี่ยไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้เป็นระยะเวลานานถึง สิบสี่ วินาทีด้วยกันครับ มาต่อกันที่ Active Skill แรกของ แทโอ กันบ้างนะครับ โดยหลังจากที่เราทำการกดใช้งาน Active Skill นี้แล้ว แทโอ เนี่ยจะทำการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง โดยศัตรูทั้งหมดที่ได้รับความเสียหายจาก Active Skill นี้นะครับ ก็จะถูกลบ buff ที่เป็นประโยชน์ออกไป อีกทั้งนะครับ หลังจากที่เรากดใช้งาน Active Skill นี้ในครั้งแรกไปแล้ว เรายังสามารถที่จะกดใช้งาน Active Skill นี้ได้อีกครั้ง โดยในครั้งที่สองนี้นะครับ แทโอ เนี่ยก็จะทำการ teleport ไปเพื่อทำการสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายแบบเดี่ยวโดยการสร้างความเสียหายครั้งนี้นะครับ ก็ยังจะเป็นการสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะอีกด้วยครับ Active Skill ต่อมาครับ หลังจากที่เราทำการกดใช้งานแล้ว แทโอ นะครับ จะเข้าสู่สถานะไร้เทียมทาน และทำการพุ่งไปเพื่อทำการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง อีกทั้งนะครับ การสร้างความเสียหายนี้เนี่ยก็ยังจะเป็นการสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะอีกด้วยครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังจะทำการมอบโล่ป้องกัน โดยจะอ้างอิงจากพลังโจมตีของแทโอครับ ดังนั้นยิ่งมีพลังโจมตีมากเท่าไหร่ โล่ป้องกันที่จะได้รับจากตัว Active Skill นี้เนี่ยก็จะเพิ่มได้มากยิ่งขึ้นเท่านั้นแล้วก็ยังจะทำการเพิ่มสถานะเข้าเป้าเนี่ยให้กับแทโอในช่วงระยะเวลาสั้นๆอีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอครับ เพราะหาก Active Skill นี้สามารถที่จะฆ่าศัตรูได้นะครับ cooldown ของ skill นี้เนี่ยก็จะถูก reset ทำให้เราสามารถกดใช้งานในครั้งต่อไปได้ใหม่ทันทีครับ สำหรับ Active Skill ที่ สาม นะครับ หลังจากที่เราทำการกดใช้งานแล้ว แทโอ เนี่ยก็จะทำการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างไปที่บริเวณด้านหน้านะครับ โดยศัตรูที่ได้รับความเสียหายจาก Active Skill นี้เนี่ยก็จะถูกลดพลังป้องกันลง อีกทั้งนะครับก็ยังมีโอกาสที่จะติดสถานะไฟฟ้าช็อตอีกด้วยครับ นอกจากนี้นะครับตัว Active Skill นี้เนี่ยก็ยังทำหน้าที่เป็น Passive Skill อีกด้วยนะครับ พอหลังจากที่เราทำการกดใช้งานแล้ว แทโอ เนี่ยจะสามารถได้รับผลของแผนการลบนะครับ โดยไม่สนว่าตำแหน่งที่เราใส่แทโอเข้าไปอยู่ในตอนนั้น จะทำการมอบ buff ให้กับตัวละครประเภทอะไรครับ และสำหรับ skill สุดท้ายนะครับเป็น Passive Skill ที่มีความสามารถในการที่จะทำให้แทโอเนี่ยต้านทานการถูกลบ buff ที่เป็นประโยชน์ของแทโอออกไป อีกทั้งนะครับก็ยังจะทำให้แทโอเนี่ยเป็นอมตะ แล้วก็ถูกเพิ่มเกรด Ultimate Skill หากแทโอนะครับมีพลังชีวิตเหลือน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำความรู้จักกับความสามารถทั้งหมดของแทโอไปกันแล้วนะครับ เรามาดูภาพรวมกันครับ โดยในส่วนของข้อดีนั้นต้องบอกเลยนะครับว่าแทโอเนี่ยเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการปั่นป่วนศัตรูได้ดีมากๆ มีความสามารถในการที่จะลดพลังป้องกันของศัตรูลง ลดความเร็วโจมตีแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ ลบ buff ของศัตรูก็ได้ครับ แถมยังมีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะไฟฟ้าช็อตได้อีกด้วย ก็เรียกได้ว่าเป็นตัว Crowd Control ที่ดีมากๆอีกหนึ่งตัวเลยก็ว่าได้ครับมาดูในส่วนของการสร้างความเสียหายกันบ้างครับ แทโอเนี่ยจะเน้นไปที่การสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างนะครับ ที่ถึงแม้ว่าตัวเลข damage เนี่ยจะไม่ได้สูงมากตามแบบฉบับของตัวละครประเภทสมดุล แต่พอมีความสามารถในเรื่องของการสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะเข้ามาด้วยนะครับ ก็ทำให้สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงขึ้นนั่นเอง สุดท้ายนะครับกับความสามารถในการมอบ buff ต่างๆให้กับตัวเอง และการเอาตัวรอดด้วยสถานะอมตะไร้ต้านทาน แล้วก็ไร้พ่ายซึ่งฟังมาจนถึงตรงนี้เนี่ย ถ้าผมจะบอกว่าแทโอเนี่ยคือตัวละครที่ครบเครื่องที่สุดเท่าที่เคยมีมาเนี่ย ก็คงจะเป็นคำพูดที่ดูไม่เวอร์ไปเลยละครับ แต่มีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อเสียด้วยเช่นเดียวกันครับ เพราะถึงแม้ว่าแทโอเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ดูมีความสามารถรอบด้านนะครับ แต่ก็ไม่สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้ในทุกโหมด หลักๆเลยเนี่ยจะถูกออกแบบมาให้เอาไปใช้งานใน arena โดยเฉพาะครับ รวมไปถึงในโหมดที่จะต้องสู้กับผู้เล่นด้วยกันอย่าง Guild War เป็นต้น จึงจะสามารถที่จะดึงความสามารถของแทโอเนี่ยออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่สามารถเอาไปใช้งานในโหมดอื่นๆได้เลยนะครับ อย่างพวกดันที่ต้องเน้นเคลียร์ศัตรูเป็นจำนวนมากเนี่ยก็พอที่จะเอาไปใช้งานได้ครับ รวมไปถึง dungeon แบบ แปด คนนะครับ กับบอสโอโรจิเนี่ยอันนี้เนี่ยก็คือเป็นทางของแทโอเลย เพราะว่ามีความสามารถในการที่จะขัด skill บอสนั่นเอง สุดท้ายนะครับถึงแม้ว่า Ultimate Skill เนี่ยจะมีโอกาสใช้งานได้เร็วมากยิ่งขึ้น จากเงื่อนไขของตัว Passive Skill รวมไปถึงตัว Active Skill ที่สองนะครับที่สามารถรีเซ็ตให้สามารถใช้งานได้อีกครั้ง หากทำตามเงื่อนไขนะครับแต่หากทั้งสองส่วนนี้นะครับไม่เข้าเงื่อนไขและ Effect ยังไม่ทำงานเนี่ยจริงๆต้องบอกเลยครับว่า แทโอ เนี่ยเป็นตัวละครที่มี cooldown skill ที่ค่อนข้างนานนะครับตัว Ultimate Skill เนี่ยก็มีเกจที่แอบจะเยอะไปสักหน่อย หากเทียบกับตัวละครที่เน้นใช้งานใน Arena เหมือนกันครับ เอาละครับทีนี้เนี่ยเราจะลองเอาแทโอมาเปรียบเทียบกับตัวละครที่มีลักษณะการใช้งานใกล้เคียงกันดูบ้างนะครับโดยตัวแรกเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้น S นะครับลูกศิษย์อาจารย์ที่ใครๆเนี่ยก็ต้องสงสัยว่าถ้าเข้ามาแล้วตัวไหนเนี่ยจะดีกว่ากันนะครับโดยสิ่งที่เหมือนกันของทั้งคู่นะครับอย่างแรกเลยก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของความสามารถในการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างครับความสามารถในเรื่องของการลบ buff ศัตรูความสามารถในการโจมตีแบบไม่สนเกราะแล้วก็ความสามารถในการลดพลังป้องกันของศัตรูลงแต่สิ่งที่ S ดูจะเหนือกว่านะครับ อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของการสร้างความเสียหายครับที่ทำได้ดีกว่านิดหน่อย รวมไปถึง cooldown skill ต่างๆที่น้อยกว่านะครับทำให้สามารถที่จะใช้ skill เนี่ยได้ถี่กว่า แต่สิ่งที่แทโอเหนือกว่านะครับก็คงจะเป็นในเรื่องของการปั่นป่วนศัตรูครับที่ทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย buff ตัวเองแล้วก็การเอาตัวรอดเนี่ยก็ทำได้ดีกว่า S ครับและถึงแม้ว่าตัว cooldown skill ส่วนใหญ่เนี่ยจะนานกว่า S นะครับแต่ว่า Ultimate Skill ของ แทโอ นั้นค่อนข้างที่จะใช้ได้เร็วแล้วก็บ่อยกว่า S เป็นอย่างมากเลยล่ะครับ สรุปนะครับทั้งคู่เนี่ยเป็นตัวละครที่ถูกออกแบบมาให้ใช้งานใน Arena โดยเฉพาะครับ แต่ด้วยความที่ S เนี่ยมาก่อนค่อนข้างที่จะนานนะครับ และการเอาตัวรอดของ S เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต้องพึ่งของเยอะหน่อยนะครับ ก็อาจจะเป็นข้อเสียเปรียบแทโอ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในแง่ของ damage เนี่ยก็อาจจะทำได้ดีกว่า ซึ่งเรานะครับสามารถที่จะเอาทั้งคู่เนี่ยมาเล่นร่วมกันได้ในช่วงแรกที่แทโอเนี่ยเข้าเซิร์ฟมานะครับ เพราะเท่าที่ผมจำได้เนี่ยไม่นานหลังจากแทโอเข้ามา คนก็เริ่มใช้ S น้อยลงแล้วละครับ และสำหรับอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ผมจะเอามาเปรียบเทียบนั่นก็คือเพลตันครับหลายคนเนี่ยคงจะสงสัยนะครับว่าทำไมต้องเป็นตัวละครตัวนี้นะครับนั่นก็เพราะว่าแทโอกับเพลตันนั้นมีหลายอย่างที่คล้ายกันอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นความสามารถในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างนะครับความสามารถในเรื่องของการโจมตีไม่สนเกราะสามารถที่จะลบ buff ศัตรูก็ได้เหมือนกันนะครับแถมยังปั่นป่วนศัตรูได้ดีทั้งคู่เลยถึงแม้ว่าลักษณะการปั่นป่วนของทั้งคู่เนี่ยจะแตกต่างกันก็ตามนะครับแต่สิ่งที่เพลตันเหนือกว่าเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของการ buff ทีมครับไม่ว่าจะเป็นการขจัด buff ผิดปกติให้กับทีมนะครับเพิ่มเจาะเกราะเพิ่มพลังป้องกันแล้วก็เพิ่มความเสียหาย critical รวมไปถึงโล่ให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในทีมซึ่ง buff เหล่านี้นะครับบางอย่างเนี่ยศัตรูก็ไม่สามารถที่จะลบได้อีกด้วยส่วนแทโอนะครับก็จะได้เปรียบกว่าในเรื่องของการออก skill ต่างๆได้เร็วกว่าครับรวมไปถึงตัว Ultimate Skill ด้วยการเอาตัวรอดใน arena เนี่ยก็เรียกได้ว่าดีกว่าพอสมควรครับสรุปเลยก็คือถึงแม้ว่ารูปแบบ skill หลายๆอย่างของทั้งคู่เนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าลักษณะการใช้งานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันพอสมควรครับเพลตันเนี่ยจะเด่นไปที่เรื่องของการปั่นป่วนศัตรูแล้วก็ sup ทีมนะครับส่วนแทโอเนี่ยก็จะเน้นไปที่เรื่องของการปั่นป่วนศัตรูและทำ damage รวมไปถึงอาจจะเป็นตัวรับ damage จำเป็นประจำทีมได้อีกด้วยดังนั้นนะครับตัวไหนดีกว่ากันเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าก็น่าจะขึ้นอยู่กับว่าทีมของคุณนั้นกำลังขาดตัวอะไรครับ สำหรับแทโอนั้นนะครับถือเป็นหนึ่งในตัวละครที่ต้องมีเป็นอย่างมากเลยครับโดยเฉพาะสำหรับใครที่เป็นสาย arena เพราะหลังจากการมาของแทโอนะครับ meta arena เนี่ยจะเปลี่ยนไปอีกครั้งครับและแทโอเนี่ยก็จะอยู่ใน meta ไปอีกสักพักใหญ่ๆกันเลยทีเดียวดังนั้นนะครับก็คงจะไม่ต้องพูดกันแล้วล่ะครับว่าควรที่จะต้องเปิดหาแทโอหรือไม่นะครับเพราะคำตอบเนี่ยก็คือจะต้องเปิดหามาเล่นให้ได้นั่นเองครับ สุดท้ายนี้ครับเผื่อใครที่ชื่นชอบคลิปนี้รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Seven Knights 2 นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์หรือสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับและสำหรับวันนี้ครับผม MarkBreaker เกมเมอร์ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับตอนหน้าผมจะมาพรีวิวตัวละครไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับสวัสดีครับ